สิไปเฮ็ดไอ้สปาเกตตี้ Aglio Olio Peperoncini นี่ หัวซ้ำนี่นึงไหมพี่น้อง หัวซ้ำนี่ล่ะ มันท่านได้กำลังหนาดองเนาะจ้ะเนาะ อืมเดี๋ยวเอิ้นพี่แวนมากินนะจ๊ะบัดที่นี่ ใส่ผัดหลี ย่างหลาย เบิ่งพี่แวนแล้วสิจมให้ข่อยพี่น้องมันสุก เพิ่นสิมักแบบเอ่อสุกๆดิบๆจังซี่แหมจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดสปาเกตตี้ Aglio Olio Peperoncini แปลเป็นไทยก็คือว่า aglio คือกระเทียม olio หมายถึงน้ำมันมะกอกเนาะจ้ะ เอ่อ peperoncini หมายถึงบักพริกแค่นี้แค่นี้เองจ้ะก็แซ่บแล้วก็มีเครื่องปรุงก็มีเอ่อเนยเค็มขูดโรยแล้วก็สิ เอ่อเสริมเข้าไปคือเอ่อมะเขือเทศเชอรี่เนาะจ้ะเอ่อแต่ว่า original เขาบ่ใส่หรอกจ้ะแต่ว่าพี่แวนเรามักใส่เนาะเราเอ่อก็สิใส่ พาสลีย์เนาะจ้ะ โอเคก่อนอื่นเฮาก็สิมาต้มน้ำลิตรครึ่งกับต่อเกลือสิบกรัมเนาะจ้ะ เอ่อเพราะว่าเฮ็ดยามใดก็เดี๋ยวก็เค็มหน่อยเค็มหลายแบบ มันบ่ มันบ่บ่ดีจักเทื่อเนาะจ้ะ <laughs> ก็เลยต้องหาเอ่อส่วน ผสมหรือว่าเอ่อตวงหรือวัดเนาะจ้ะเนาะเฮาสิใส่น้ำไปลิตรครึ่งเนาะจ้ะ น้ำลิตรครึ่งต่อเอ่อเกลือสิบกรัมเนาะจ้ะเป็นเกลือเม็ดเฮาก็สิรอให้น้ำเดือดก่อนค่อยใส่สปาเกตตีเนาะจ้ะแล้วตอนนี้เฮาก็สิมาอ่าหั่นพริกหั่นกระเทียมเนาะจ้ะ กระเทียมเฮาเก็บมาจากสวนตะกี้เนาะจ้ะ เส่กระเทียมสดมันก็ยังบ่แก่ปานใดดอกจ้ะ เพิ่งแต่สิเอ่อมีกลีบน้อยๆเนาะ เฮาก็สิมีเอ่อสปาเกตตีร้อยยี่สิบกรัมเนาะจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดมากินหลายกินน้อยเนาะแล้วก็มีน้ำมันมะกอกนะจ๊ะมะเขือเทศเชอรี่เอ่อหกลูกพาสลีย์พริกเม็ดหนึ่งแล้วก็กระเทียมสด จากสวนนะจ๊ะเกลือนี่ก็สิบกรัมสำหรับใส่น้ำต้มสปาเกตตีนะจ๊ะตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะจ๊ะอันนี้เป็นเอ่อ เนยเค็มนะจ๊ะ แล้วแต่ผู้ใดเอ่อแบบเครื่องปรุงของเขาไหมจ๊ะ ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่เนาะแบบ original สิมีเอ่อสิสิสิบ่มีบะเขือเทศนะจ๊ะ เอ่อสามีมากินผักก็เลยใส่ผักให้ไปนำ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเนาะจ้ะทุกคนเฮาก็สิใส่เอ่อเกลือลงไปสิบกรัมเนาะจ้ะ แล้วก็สิใส่สปาเกตตีลงไปเนาะ สปาเกตตี้นี่เขาสิเอ่อเขียนไว้ในข้างกล่องข้างซองว่าสิบเอ็ดนาทีเอ่อต้มสุกสิบเอ็ดนาทีเนาะจ้ะเฮาก็สิต้มสุกประมาณสิบนาทีอีกหนึ่งนาทีเฮาสิมาผัดในกระทะเนาะจ้ะ สิบนาที เมนูนี้ง่ายแล้วแซ่บ คิดว่าถูกปากคนไทย ร้อยทั้งร้อยนะจ๊ะ <laughs> ถ้าพูดได้ที่มักเมนูเส้นๆนะจ๊ะ แซ่บอีหลีจ้ะบ่ได้ใส่เนื้อใส่ถึกอีหยังใส่แต่น้ำมันมะกอกนี่แหละ เครื่องปรุงเท่าที่เห็นนี่แหละแซ่บจ้ะทุกคน กินบ่เบื่อบ่เลี่ยนเนาะจ้ะเนาะเพราะมันมีรสเผ็ดนำบักพริกผู้ใดมักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายเนาะ ในระหว่างที่รอเอ่อน้ำเอ่อรอสปาเกตตีสุกเนาะจ้ะเราก็สิมาหั่น พวกนี้แล้วก็สิ เจียวใส่ในกระเอ่อกระทะใส่น้ำมันมะกอก แล้วสิ เฮ็ดเตรียมไว้นะจ๊ะเนาะแล้วก็สิหั่นพวกนี้เตรียมไว้ เอ่อกระเทียมนี่ก็เป็นกระเทียมสดเราก็แกะแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเดี๋ยวสิเอาแต่กลีบของเขาเนาะ เป็นยังอ่อนๆอยู่จ้ะ ที่จริงมันอ่อนเกินไปเนาะจ้ะมันบ่เหมาะที่สิมาเฮ็ดแบบ <laughs> สามีอยากกินแบบสดๆเนาะจ้ะกระเทียมแบบแบบสดๆกำลังดองเนาะจ้ะกระเทียมนี่ เห็นไหมจ้ะมันอ่อนๆกำลังดอง แล้วก็หั่นลงไปเลยพี่น้องบ่ต้อง มันอ่อนบ่ต้องปอก แล้วก็สับๆให้ละเอียดนะจ๊ะ เอาตั้งหัวเลยพี่น้องกระเทียม ให้มันสับละเอียดก่อน โอเคพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็สิมาเปิดไฟเนาะจ้ะ เติมน้ำมันประกอบลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะทุกคน ประมาณสองช้อนโต๊ะ อ่ะแบบนี้ก็พอแล้วนะจ๊ะ อันนั้นก็เอา ไปเจียวเลยจ้ะ ตั้งไฟกลางเนาะ อย่าอ่อนเกินหรือว่าอย่าเอ่อเฮ็ดแห้งเกินไปเนาะมันสิไหม้ก่อนสุกเนาะจ้ะพี่น้อง เอาเจียวไปจนว่าหอมนะจ๊ะ ก็ลดไฟลงมาที่นี่ เห็นบ่จ้ะ พอสุกแล้วอะก็ใส่ได้แล้วนะจ๊ะเนาะ รอสักหน่อยก่อนยังไม่สุกตัวนี้ ประมาณนี้เนาะสปาเกตตีเขาก็สุกแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวเขาสิเอ่อตักมาใส่เนาะจ้ะ ใส่เลยจ้ะ เอ่อ มะเขือเทศลงไปเนาะจ้ะเนาะ เติมน้ำลงไปนะ ผัดไปอีกหนึ่งนาทีเนาะจ้ะ เพราะว่าเราเอ่อเวลาเราผัดเราเติมน้ำเอ่อต้มลงไปน้ำเนาะจ้ะแล้วมันสิมีความเค็มเนาะจ้ะเนาะ ถ้าลำพังที่เราสิเอ่อ เอาไปใส่ปรุงกับเครื่องอย่างอื่นน่ะมันมันใส่บ่ได้เนาะจ้ะกับสิบกรัมเกลือ อันนี้เราใส่เพราะว่าเราเอาน้ำมามาผัดน้ำ มันก็สิได้รสชาติพอดีเนาะจ้ะ เฉพาะต้มผัดสปาเกตตีเฉพาะเฮ็ด Aglio Olio Peperoncini เนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะปิดไฟได้เลยเนาะ เสิร์ฟได้เลย เฮาสิขูดเตรียมไว้หรือว่าขูดตอนนี้ก็ได้เนาะจ้ะเอ่อเนยเค็มเนาะ ใส่พอประมาณเนาะจ้ะ เอ่อสงสัยเส้นสปาเกตตี้สิสุกเกินสำหรับพี่แวนเนาะ แต่ถ่ายคลิปเป็นอย่างที่จ้ะพี่น้อง <laughs> สิสุกเกิน ที่จริง คิดว่าต้มมันต้มเป็นประมาณเอ่อ เท่าไหร่ล่ะประมาณสิบเอ็ดนาทีแท้ๆเลยจ้ะพี่น้องนี่ เอากะสิใส่ พาสลีย์ เรียกคือเขานะจ๊ะเรียกคือเขากำลังมาจากสวนนะจ๊ะก็สีเข้มๆแน่เนาะจ๊ะเนาะ ก็สีเข้มๆแน่เนาะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ใส่แขนจะพองนี่แหละ <laughs> เห็ดอย่าเค็ดคือเขาไหมจ๊ะ เอาหลายๆไปนี่แหละสิเราสิจมค่อยมื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะกินเบียร์ได้มื้อนี้
โอ้โห
เยอะเลย สุก
ยังไม่กินอ่ะยังไม่รู้
ไม่ไม่เห็นไหมเส้นนิ่มๆมันสุกพี่แว่น
อืม ชิมนะ
ขอโทษทีนะพี่แว่น
อืม
<laughs> สุกเหมือนที่แม่กินใช่ไหม
อืม
สุกมาก อันเผ็ดไหมพริกลูกหนึ่งกระเทียมสดนะ
เผ็ด
เค็มพอดีไหมเพื่อน
ชิมพอดี
อืม
แต่สุกมากไป
สุกมากไป มะเขือเทศก็ไม่ค่อยสุกอ่ะขอให้เจริญอาหารนะพี่แว่น
อืม
ขอโทษทีนะคราวหน้าเอาใหม่ <laughs> เธอสุกเธอบ่สุกพี่น้องเฮ็ดวิดีโอมันก็เลยสุก สุกเกินไปแค่แต่อันนี้ละถ่ายคลิปมันเป็นจังซี่แหละพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเนี่ยพี่แว่นโอ้ยเป็นไงหูหูงานสวัสดีจ้าทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวจะกลับไปเยี่ยมไปยามกันได้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า